หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้โปรอ๋องก็อยากจะมาคุยเรื่องหนึ่งที่เจอกับตัวเองบ่อยมากๆ ตั้งแต่เริ่มทำช่องเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญครับแล้วก็การใช้งาน Wallet หรือการเทรดคราวนี้พวกสแกมเมอร์เนี่ยก็เริ่มโผล่กันเข้ามาครับเท่าที่เห็นนะครับเกือบทุกคลิปเนี่ยมันจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับว่าช่วยถอนเงินออกจากกระเป๋าให้หน่อยพร้อมแนบ seed phrase ไว้ให้เสร็จสรรพเหมือนในรูปนี้ ตอนแรกถ้าใครไม่รู้อาจคิดว่าโอ้โหคนนี้โง่จังเลยนะครับเอา seed มาแปะไว้ให้ในที่สาธารณะเลย แต่จริงๆมันไม่โง่ครับ มันคือกับดักเต็มๆ เพราะว่าสแกมเมอร์เนี่ยเขาหวังให้คนดูคลิปเห็น seed แล้วอยากลองกู้ wallet ดูครับ พอกู้ได้ปุ๊บเจอยอดเหรียญในกระเป๋าจำนวนมาก ดูแล้วน่าจะถอนออกมาแล้วรวยเลยแหละ แต่พอถอนจริงๆ มันติดอยู่อย่างหนึ่งครับ มันถอนออกไม่ได้ เพราะไม่มีค่าแก๊สนั่นเอง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเหรียญบน Tron Blockchain ครับ ที่ต้องใช้ TRX ในการถอน ทีนี้คนที่หลงกลก็จะโอน TRX เข้าไปใน Wallet เพื่อให้ถอนออกมาได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ TRX ที่ถูกโอนไปก็โดนดูดออกไปในไม่กี่วินาทีครับ เพราะพวกสแกมเมอร์มันตั้งบอทรอไว้เลย แค่คุณเติม TRX ปุ๊บ มันถอนออกปั๊บ หายวับเลยครับ ถอนเหรียญไม่ได้ TRX ก็หาย เหลือแต่ความเจ็บใจ บางคนไม่เข็ดครับ เติม TRX เข้าไปหลายรอบเพราะคิดว่าอาจยังไม่พอค่าธรรมเนียมก็เป็นไปได้ แต่สุดท้ายแล้วถอนเหรียญไม่ได้สักเหรียญครับ และผมบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไป ผมเชื่อเลยว่าอาจจะต้องมีสแกมเมอร์เข้ามาคอมเมนต์แบบเดิมอีกแน่นอน คือทำเป็นแกล้งโง่เอา seed มาแปะเผื่อมีคนหลงกลอีกครับ ทีนี้หลายคนอาจคิดว่าโอ้ยมือใหม่คงไม่โดนหรอกยังเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำซึ่งก็จริงครับเพราะคนที่ยังไม่รู้จัก MetaMask Trust Wallet Hardware Wallet ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า seed ใช้ยังไง แต่คนที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือมือกลางถึงมือเก่าครับที่เริ่มเข้าใจ Web3 เริ่มใช้ Wallet นอก Exchange ได้ เข้า DApp เป็นเข้า DeFi ได้นี่แหละครับโดนกันมาเยอะ เห็นเหรียญในกระเป๋าแล้วตาโต คิดว่าแค่เติมแก๊สนิดเดียวก็ได้เหรียญมาใช้ฟรีๆ แต่ความจริงคือคุณกำลังโดนหลอกแบบเนียนๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็น seed ที่แปะไว้ในที่สาธารณะ ไม่ว่าจะในคอมเมนต์บนเว็บไซต์หรือกลุ่ม Facebook อย่าหลงไปกู้และเสียเวลาลอง และที่สำคัญอย่าโอน TRX ไปเด็ดขาดครับ มันคือกลลวงแบบใหม่ที่ใช้ความโลภผสมความอยากลองเล่นงานเรา ใครดูคลิปนี้จบแล้วฝากแชร์ให้เพื่อนๆที่เริ่มเข้าวงการด้วยนะครับ อย่าให้ต้องโดนหลอกว่าเห็น seed ฟรี แล้วคิดว่ามีโชคหล่นทับ ไว้เจอกันคลิปหน้า และชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกับปองใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ